คุณเชื่อไหมครับว่าอิทธิพลของแสงธรรมชาติเนี่ยมีผลต่องานตกแต่งมากเหลือเกินครับ ต้องบอกอย่างนี้ครับว่าในหลาย ๆ ครั้งเนี่ยนะครับห้องของเราเนี่ยมันก็ไม่ได้อำนวยใช่ไหมแล้วถ้าเกิดว่าห้องของเราเนี่ยโดยเฉพาะห้องนั่งเล่นนะห้องทานอาหาร คือห้องพวกนี้เป็นห้องที่จำเป็นผมใช้คำว่าจำเป็นนะครับ ที่จะต้องมีแสงธรรมชาติเข้ามา เมื่อไหร่ก็ตามที่มีแสงธรรมชาติเนี่ยเราก็หมายถึงกระจกบานใหญ่ ๆ รวมถึงวิวทิวทัศน์เห็นท้องฟ้า คือเห็นความเป็นธรรมชาติเนี่ยมันจะทำให้ห้องของคุณเนี่ยมีชีวิตชีวา แต่ถ้าเกิดห้องนั้นเป็นห้องอะไรอ่ะ ห้องเก็บของห้อง walk-in closet อย่างเงี้ย ห้องพวกนี้ไม่จำเป็นนะ คือต่อให้เข้าไปถึงไม่มีหน้าต่างเลยก็ได้นะ แต่คุณอาจจะต้องมีระบบระบายอากาศดีๆเท่านั้นเอง แล้วก็ใช้เปิดไฟ เพราะว่าอย่างนี้ฮะ ห้องพวกนั้นเนี่ยมันไม่ใช่ห้องที่คุณจะใช้เวลายาวๆใช่ไหม คุณก็เข้าไปประเดี๋ยวประดาวอย่างมากก็ไม่เกินครึ่งชั่วโมง แต่ถ้าเกิดว่าเป็นห้องนั่งเล่นเนี่ยคุณนั่งดูทีวีเพลินๆเนี้ย คิดดูดิ นั่งอ่านหนังสืออย่างเงี้ย ไม่เห็นเดือนเห็นตะวันเลยเนี่ย มันก็ทำให้เครียดครับ ดังนั้นเองห้องไม่ว่าจะเป็นห้องรับแขก ห้องทานอาหารนะฮะอาจต้องพิจารณามีกระจกนะฮะเพื่อที่จะทำให้แสงธรรมชาติเข้ามา อันนี้ไม่ได้พูดถึงเรื่องลมนะ เอาแค่แสงให้คุณแบบนั่งอยู่แล้วเหลือบตาเข้าไปเห็นแบบท้องฟ้าบ้างเท่านั้นเอง มันเปลี่ยนความรู้สึกคุณแน่นอนครับ